ตอนนี้คือยิ้มอยู่ใต้หน้ากากมีใครเห็นไหมเนี่ย
หลังจากที่ผู้ในการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสลากที่เหมือนกัน แล้วจับสลากลำดับในการยื่นใบสมัครก่อน เพื่อไม่ให้ทราบว่าเป็นสลากที่เขียนหมายเลขใด
เยาวชนวัยรุ่นนะครับก็คือกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ต้องการการศึกษาต้องการโอกาสนะครับเราจะมีนโยบายให้กับกลุ่มคนเหล่านี้ ส่วนนโยบายอันที่2ก็คือนโยบายของผู้สูงอายุ เราต้องยอมรับนะครับว่าเชียงรายเราประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปี 2563 เชียงรายเรามีผู้สูงอายุมากกว่า 250,000 คนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราจะดูแลคนในเชียงรายให้กินดีอยู่ดีแน่นอนครับผู้สูงอายุก็คือหนึ่งในส่วนที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษ ส่วนผู้พิการผู้เปราะบางนะครับและส่วนผู้ที่ด้อยโอกาสไอ้สิ่งเหล่านี้คือเราเป็นมนุษย์เหมือนกันอบจ.จะไม่ทอดทิ้ง เรื่องที่ 3 ที่เราจะต้องดูแลกลุ่มคนเหล่านั้นก็คือเกษตรกร เกษตรกรคือพื้นที่คือประชาชนส่วนใหญ่ของจังหวัดเชียงรายกว่า 80% นะครับที่เป็นเกษตรกรวันนี้เกษตรกรเรายังมีปัญหาข้าววันนี้กิโลไม่ถึง6 บาทแล้วนะครับเรื่องน้ำทั้งที่ฝนเพิ่งหมดไปก็มีความแห้งแล้งที่เกิดขึ้น หลายเรื่องที่เรามองว่าเกษตรกรยังเป็น ไม่มีใครดูแลแก้อย่างเป็นระบบนะครับ เรื่องที่ 4 ที่เราจะต้องแก้ให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นก็คือ กลุ่มที่เราเรียกว่าพ่อค้าแม่ขาย และผู้ที่รับราชการหรือคนที่ทำงาน กลุ่มคนเหล่านี้บางทีจะถูกทอดทิ้ง โดยเฉพาะวันนี้โลกแห่งเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นว่าร้านค้าโชห่วย ร้านขายแม่ค้าในตลาด ยอดขายต่างๆ ลดลงโดยลำดับ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรล่ะ ยกมาตรฐานการทำให้เขาค้าขายได้ดีขึ้นในแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิทัลหรือเป็นอะไรเราต้องทำส่วนกลุ่มที่ 5 ถือว่าเป็นกลุ่มสำคัญอันหนึ่งของเชียงราย กลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามมาโดยตลอด และที่ผ่านมาเป็นกลุ่มที่ต้องยอมรับว่าด้อยสิทธิ์ที่สุดนะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นทั้ง 5 กลุ่มนโยบายผมต้องให้สนองทั้ง 5 กลุ่มอย่างยุติธรรมและสมดุล ไม่ใช่เกิดจากเราอยากคิดอะไรให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ดิฉันอาทิตาธรวันชัยธนวงศ์ค่ะ ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายหมายเลข2ค่ะ
นโยบายของเราเป็นไงบ้างครับ
นโยบายหลักเลยจริง ๆ แล้วตอนนี้นั่นก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นปัญหาวันนี้ที่เรามองเห็นนะคะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราแก้ไขปัญหาทันทีในเรื่องของ ความเป็นอยู่นะคะ นั่นก็คือเรื่องของแหล่งน้ำการบริหารจัดการน้ำเพราะกว่า 70%ของพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงราย เราประกอบอาชีพทางด้านของการเกษตรนะคะ เรื่องน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชน ในเรื่องของอาชีพทำยังไงเราจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ ในขณะเดียวกันเรามีสิ่งที่ดีๆ มากมายในจังหวัดเชียงรายของเรา เราเป็นเมืองวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว เราจะทำยังไงที่เราจะเที่ยวได้ทั้ง 18 ใน 1 ปีเนี่ยเราสามารถเที่ยวได้ทั้งปีมีดีในทุกๆเดือนของเรานะคะ แต่ท้ายทั้งหมดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนโยบาย ที่สำคัญนั่นก็คือเราจะต้องใช้นโยบายการมีส่วนร่วมหมดสมัยแล้วค่ะที่นายกอบจหรือสจหรือแต่ละคนจะต้องคิดเอาเองวันนี้เราจะต้องมีการจับรวมกันในส่วนของ3พี่น้องท้องถิ่นอบจเทศบาลอบตต้องร่วมมือกันจับมือกันในการนำเอางบประมาณที่มีทั้งหมดลงไปแก้ไขปัญหาให้ยัง กลุ่มก้อนให้กับองค์กรให้กับภาคส่วนต่างๆทั้งหมดในจังหวัดเชียงรายในการแก้ไขปัญหาในการยกระดับในเรื่องของการพัฒนาสำคัญค่ะนั่นก็คือการลงมารับฟังการบริหารงานที่คิดจากล่างสู่บนแล้วจากข้างบนก็คือนำงบประมาณลงไปให้ทั่วถึงแล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุดต่อพี่น้องประชาชนคนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณมากครับตัวนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยิ้มวิสารดีเตชะธีรวัฒน์นะคะเอาภาษาเมืองภาษาไทยดี
ภาษาไทยก็ได้ครับ
ภาษาไทยนะคะค่ะยิ้มนะคะวิสารดีเตชะธีรวัฒน์ค่ะวันนี้นะคะยิ้มก็ได้เป็นผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายในนามพรรคเพื่อไทยนะคะจับเบอร์ได้เบอร์3นะคะยังไงต้องขอฝากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายนะคะโดยพรรคเพื่อไทยของเราแล้วก็ตัวยิ้มเองนะคะก็จะชูนโยบายอยู่3อันด้วยกันนั่นก็คือ1ค่ะคนเชียงรายจะไม่จนอีกต่อไปค่ะ2ค่ะเชียงรายจะต้องเป็นเมืองระดับโลกและ3ค่ะความอบอุ่นจะได้ย้อนกลับคืนมาหาพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายค่ะก็ยิ้มขอนำประสบการณ์ทั้งหมด10 กว่าปีที่ยิ้มทำงานมาตั้งแต่รุ่นพรรคไทยรักไทยเป็นสสพรรคพลังประชาชนและปัจจุบันมาเป็นพรรคเพื่อไทยนะคะก็ขอเอาประสบการณ์ที่มีมานำ พี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงรายเราให้พัฒนาไปสู่เมืองระดับโลกค่ะ
เอาภาษาเมืองนิดนึง
ก่อนอื่นนะเจ้าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาในวันนี้นะเจ้าทุกๆคนตีชื่นชอบในนโยบายพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดนะเจ้าทุกๆคนที่มีอุดมการณ์เป็นประชาธิปไตยเจ้าวันนี้เรามากันนักขนาดนะเจ้ามาคือกำลังใจกันแล้วก็ตัวยิ้มเองนะเจ้าในฐานะผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะเจ้าวันนี้ยิ้มจับได้เบอร์3นะคะยิ้มวิสารดีเตชะธีรวัฒน์นะเจ้าได้เบอร์3นะเจ้าก็ขอฝากปอมพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะเจ้ากับประสบการณ์ตี10 กว่าปีที่ยิ้มทำมานะเจ้ายิ้มจะนำมาพัฒนาจังหวัดเชียงรายให้เป็นเมืองระดับโลกให้ได้เจ้าขอบคุณเจ้า